สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานการประดิษฐ์ในชั่วโมงบูรณาการเรื่องขยะหรรษา
กรอบรูปเกิดจากการนำกระดาษลังมาประดิษฐ์พร้อมตกแต่ง ดอกไม้ประดิษฐ์จากหลอดดูดน้ำ นำไปตกแต่งงานต่างๆ หรือใช้เป็นช่อดอกไม้ได้ แจกันดอกไม้ประดิษฐ์จากขวดน้ำดื่ม
โมบายประดิษฐ์จากฝาขวดน้ำ สามารถนำไปตกแต่งหน้าต่างห้องเรียนหรืออื่นๆได้ งูประดิษฐ์จากฝาขวดน้ำเช่นกัน เอาไว้ให้เด็กอนุบาลเล่น สมุดทำมือ ประดิษฐ์จากกระดาษหน้าเดียวนำมาเข้าเล่ม และตกแต่งปกให้สวยงาม สามารถนำไป ทำสมุดจดบันทึกหรือสมุดคิดเลขเร็วได้
สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เกิดจากขยะที่ทิ้งแล้ว แล้วนำมาเพิ่มมูลค่าแก่ขยะ และยังสามารถช่วยลดทรัพยากรอีกด้วยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันครูอัมพรัตน์ ขำพรมครูจากโรงเรียนวัดสุขไพวัน จากปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ไปในทิศทางที่ไม่ดี ฤดูร้อนก็ยาวนานขึ้น เกิดน้ำท่วม เกิดภาวะคลื่นความร้อน ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น ถ้าบริเวณใดมีมนุษย์อาศัยอยู่มาก บริเวณนั้นก็จะมีขยะเกิดขึ้นมาก ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญ ทางโรงเรียนวัดสุขไพวันจึงตระหนักถึงความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดการเรียนการสอนที่เน้นสิ่งแวดล้อมขึ้น โดยจัดในวิชาบูรณาการเรื่องขยะหรรษา ซึ่งทางโรงเรียนวัดสุขไพวันได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดการเรียนการสอนที่เน้นรักษาสิ่งแวดล้อมขึ้น โดยจัดในวิชาบูรณาการเรื่องขยะหรรษา ซึ่งต้องการให้นักเรียนได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น วิธีการลดปริมาณขยะและการเพิ่มมูลค่าของขยะขึ้น โดยทางโรงเรียนได้จัดให้มีการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง สำหรับขยะที่คัดแยกแล้วก็จะนำไปขายที่ธนาคารขยะ ซึ่งได้จัดเป็นที่รองรับไว้ สำหรับเศษอาหารประเภทใบไม้หรืออาหารที่โรงเรียนก็จะจัดทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อมาใส่ในต้นไม้บริเวณรอบโรงเรียน ส่วนขยะประเภทหลอด กระดาษ กระดาษแข็งและขวดน้ำก็จะจัดเป็นสิ่งประดิษฐ์ขึ้น เพื่อต้องการให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของขยะเพิ่มมากขึ้น จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องขยะหรรษาขึ้นนะคะ ก็คือทำให้นักเรียนตระหนักถึงปัญหาเรื่องขยะเพิ่มมากขึ้น ในก่อนการทิ้งขยะทุกครั้งนักเรียนจะต้องคิดก่อนว่าขยะอันนี้สามารถนำไปใช้ทำสิ่งใดได้ ประมาณปริมาณขยะในโรงเรียนก็ลดลง เด็กนักเรียนได้นำขยะบางประเภทเอามาเพิ่มมูลค่าของตัวเองมีสิ่งประดิษฐ์เกิดขึ้นทำให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของขยะเพิ่มมากขึ้นค่ะ